โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Arksylum นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ใครหลายๆคนรอคอยครับ คือคลิปเปิดตัวการ์ดใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมของเกม Marvel Snap ครับ ซึ่งซีซั่นนี้นะครับ จะเป็นซีซั่นของ New X-Men ครับ ตัวละครที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ทั้งหมดนะครับล้วนแล้วจะเป็นนักเรียนในโรงเรียนของ Xavier School นะครับ หรือโรงเรียนของ Professor X นั่นเองนะครับ การ์ดทั้งหมดนะครับจะมีการ์ดอะไรบ้างและมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทั้งหมดภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปกันนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกช่องของเรานะครับ ตอนนี้ทั้งหมด สิบสี่ ท่านด้วยกันนะครับ ขอบคุณ top donate ทั้ง สิบ คนนะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆที่เคย donate มาทั้งหมดนะครับ ทุกคนล้วนแล้วนะครับ แต่ทำให้ช่องของเรานะครับเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับซีซั่นของเดือนพฤษภาคมนะครับ New X-Men นะครับจะเป็นซีซั่นแรกเลยครับที่ระบบของเกมนะครับระบบใหม่ซึ่งเป็นระบบของ Snap Pack นะครับเข้ามาใช้อย่างเป็นทางการตลอดทั้งซีซั่นนะครับซึ่งผู้พัฒนานะครับตอนนี้นะครับได้เปิดเผยการ์ดใหม่เฉพาะการ์ดใหม่นะครับประมาณ ห้า ใบนะครับซึ่งอาจจะมีการ์ดใหม่เพิ่มเติมในอนาคตก็ได้จากอีเวนต์พิเศษอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้ผู้พัฒนานะครับในคลิปที่ผู้พัฒนาได้ประกาศออกมานะครับมีการ์ดใหม่ทั้งหมด ห้า ใบดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับใบแรกคือการ์ดที่มาจาก Season Pass ครับก็คือการ์ดอย่างน้องเอสเม่คักคู่ครับน้องเอสเม่คักคู่นะครับเป็นลูกสาวคนหนึ่งของเอมมาฟอสครับเอมมาฟอสถือว่าเป็นตัวละครสำคัญคนหนึ่งใน X-Men นะครับซึ่งผมจะขออนุญาตเรียกน้องเอสเม่คักคู่ครับเป็นน้องจุกลูแล้วกันนะครับน้องจุกลูเนี่ยเป็นการ์ดสาม Energy พลังสี่ครับเป็นการ์ดเปิดตัวนะครับความสามารถก็คือนะครับจะ Copy การ์ดหนึ่งใบใน deck ของเราครับขึ้นมาบนมือนะครับแล้วการ์ดที่ถูก Copy ขึ้นมาบนมือนั้นนะครับจะถูกเซตพลังเป็นสาม Energy พลังสี่เช่นเดียวกับพลังของน้องเอสเม่คักคู่ครับก็ต้องบอกว่าการที่เป็นลักษณะของการ Copy การ์ดจาก deck ขึ้นมาบนมือนะครับถามว่าเหมาะการเล่นกับ deck อะไรก็ต้องบอกว่าอาจจะเหมาะกับการเล่นกับการ์ดที่มี Energy สูงๆพลังต่ำๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการ์ดอย่างพวก Iron Man นะครับการ์ดอย่างพวก Jubilee ต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้องจุกลูเนี่ยได้ Copy การ์ดใบนั้นขึ้นมานะครับ value ของการ์ดใบนั้นก็จะสูงขึ้นมากๆนะครับทำให้เราสามารถเล่นการ์ดเหล่านั้นได้รุนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นการ์ด Season Pass นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการ์ดที่หลายๆคนน่าจะได้เล่นกันอย่างง่ายๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถึงเวลาจริงๆแล้วนะครับน้องเอสเมคักคู่หรือน้องจุกลูผมเนี่ยนะครับจะเก่งขนาดไหนนะครับใบต่อไปครับน่าจะมาในสัปดาห์แรกของซีซั่นนี้นะครับซึ่งเป็นการ์ดที่หลายคนมองว่าน่าสนใจมากแล้วก็น่าเล่นมากๆคือน้องเซิร์ชครับน้องเซิร์ชเนี่ยเป็นการ์ดสอง Energy พลังสองนะครับความสามารถเปิดตัวคือครับจะทำให้การ์ดที่อยู่บนสุดของ deck เรานะครับถูกลบหนึ่ง Energy นะครับแล้วก็ได้บวกพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับแล้วเมื่อเราเล่นการ์ดใบนั้นนะครับความสามารถของน้องเซิร์ชก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งครับก็ทำให้การ์ดใบต่อไปที่อยู่บนสุดของ deck ของเรานะครับลบ Energy หนึ่งหน่วยแล้วก็พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับซึ่งในคลิปตัวอย่างของผู้พัฒนาเนี่ยมันน่าสนใจมากตรงที่ว่าพลังของเซิร์ชเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเล่น top deck ใบแรกนะครับ top deck ใบต่อไปก็จะได้พลังของเซิร์ชคุณเล่น top deck ใบต่อไป top deck ใบที่สามก็ได้พลังของเซิร์ชเล่น top deck ใบที่สามครับ top deck ใบที่สี่ก็ได้พลังของเซิร์ชไปเรื่อยๆครับตราบใดที่น้องเซิร์ชยังอยู่บนสนามนะครับเพราะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราได้เล่นน้องเซิร์ชตั้งแต่ turn สองนะครับเรามีโอกาสที่จะทำให้การ์ดที่จั่วขึ้นมาหลายๆใบสามใบสี่ใบหลังจากนั้นนะครับ มีพลังของ Surge ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจั่วแล้วเราเล่นทันทีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ดูแล้วนะครับ Surge สามารถเข้าไปได้ในหลาย ๆ deck นะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้ value ของ Surge มีประสิทธิภาพมาก ๆ นะครับ deck ที่เราเข้าไปเล่นก็จะต้องเป็น deck ที่มีค่าร่ายต่ำหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไป top deck ที่ Surge buff เป็นใบแรกเนี่ย เป็นการ์ดที่มีสักหก energy เนี่ย เราก็อาจจะเล่นได้ยากขึ้นถูกต้องไหมนะครับ เพราะฉะนั้น Surge เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น deck ที่ดูแล้วอาจจะทำให้ value ของ Surge มีประสิทธิภาพมาก ๆ นะครับ ก็อาจจะเป็น deck ที่มีค่าร่ายต่ำๆนะครับ แต่คุณไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าแค่ลงไปนะครับ แล้วให้มันได้ติดสักใบสองใบนะครับ ก็อาจจะเป็น deck อะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Surge เนี่ยดูแล้วน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วทำให้ตัวของพี่อย่าง Phastos เนี่ยนะครับดูแล้วตกงานแน่นอนนะครับใบต่อไปครับน่าจะมาเป็นสัปดาห์ที่สองครับของซีซั่นนี้ก็คือการ์ดอย่าง Prodigy ครับ Prodigy เป็นการ์ดสาม Energy พลังสี่ครับความสามารถเปิดตัวนะครับความสามารถเปิดตัวของเขาคือนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดอย่าง Prodigy อยู่แถวหลังนะครับถ้า Prodigy อยู่แถวหลังนะครับมันจะไป Copy Text ของการ์ดที่อยู่ด้านหน้าตัวเองครับนั่นหมายความว่าสมมติว่าด้านหน้าของ Prodigy ที่ตรงกันพอดีเลยนะครับเป็น Iron Man นะครับแล้วลง Prodigy ปุ๊บ Prodigy ก็จะ Copy ความสามารถของ Iron Man ที่อยู่ด้านบนทันทีนะครับทีนี้นะครับการที่ Prodigy เนี่ยต้องเป็นการ์ดที่อยู่แถวหลังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องมาดูกันว่าประสิทธิภาพในการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะ Copy การ์ดหนึ่งใบที่อยู่แถวบนนะครับก็แต่ว่าคุณต้องลงการ์ดแถวบนก่อนถูกต้องไหมแล้ว Prodigy จะอยู่ในแถวล่างนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลงการ์ดแถวบนก่อนเนี่ยแล้วลง Prodigy ในแถวล่างเนี่ยเวลาในการเล่น Prodigy มันอาจจะช้าไหมถ้าเกิดว่าเราอยากก๊อปการ์ดให้ value สูงๆยกตัวอย่างเช่นการ์ดอย่าง Iron Man นะครับแต่ถ้าเกิดอยากก๊อป Prodigy ให้ไวๆนะครับอยากให้ Prodigy ก๊อปไวๆนะครับการ์ดที่อยู่ด้านบนก็จะต้องเป็นการ์ดที่ค่าร่ายต่ำหน่อยนะครับเพื่อทำให้เล่นการ์ดอย่าง Prodigy ได้ไวขึ้นนะครับผมมองว่าการเล่น Prodigy เนี่ยน่าจะไปได้ในหลายๆ deck นะครับเพราะว่าแม้ว่าความสามารถของเขาจะเป็นการเปิดตัวก็ตามนะครับแต่เมื่อเขา copy text การ์ดข้างบนแล้วนะครับความสามารถของการ์ดเขาก็จะกลายเป็นเหมือนข้างบนนะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณเล่น deck ประเภทพวก deck ต่อเนื่องเนี่ยแล้วคุณเล่น Prodigy เมื่อไหร่เนี่ย Prodigy ก็ความสามารถของการ์ดข้างบนที่เป็นความสามารถของการ์ดต่อเนื่อง Prodigy ก็จะกลายเป็นการ์ดต่อเนื่องทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า Prodigy เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ในหลายๆ deck นะครับแต่ติดปัญหานิดนึงก็คือเรื่องของค่าร่ายของเขานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าได้สักค่าร่ายสองเนี่ยเราลดพลังลงมาเหลือสักสองหน่วยหรือสามหน่วยผมว่า perfect เลยไปนี้จะโดดเด่นมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสาม Energy พลังสี่ก็เลยคิดว่าอาจจะแอบใช้งานยากนิดนึงแต่คิดว่ายังใช้งานได้อยู่ครับใบต่อไปครับในสัปดาห์ที่สามคือการ์ดอย่าง Elixir ครับ Elixir เนี่ยเป็นการ์ดสอง Energy พลังสามนะครับความสามารถเปิดตัวครับหาก turn ที่แล้วของเรามีการ์ดที่ถูกทำลายนะครับใน turn นี้ใน turn ที่ลงของ Elixir ครับ turn นี้ครับจะทำการชุบชีวิตหนึ่งในการ์ดที่ถูกทำลายขึ้นมาบนพื้นที่เดียวกับตัวของ Elixir ครับก็ต้องบอกว่าความสามารถของ Elixir มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับตั้งแต่ตอนที่มีการหลุดออกมาใหม่นะครับตอนที่หลุดออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นการ Active นะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นการ On Reveal ก็คือการเปิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของ Elixir เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ turn ที่แล้วครับถ้า turn ที่แล้วเรามีการ์ดที่ถูกทำลายนะครับ Elixir ลงมาใน turn นี้นะครับก็จะได้ทำการชุบการ์ดทันทีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใน turn ที่แล้วนะครับมีการ์ดที่ถูกทำลายหลายๆใบนะครับ turn นี้ที่ลงมาก็จะเป็นการแบบสุ่มนะครับเป็นการชุบแบบสุ่มนะครับทีนี้ครับด้วยการที่ว่าจะเป็นการชุบการ์ดที่อยู่ใน turn ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใน turn สุดท้ายเราเล่นแล้วโดน Shang-Chi ต่อยเนี่ย Elixir ก็คงไม่สามารถชุบการ์ดที่ถูกชางฉีต่อยได้ถูกต้องไหมนะครับเพราะว่านั่นคือ turn สุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ Elixir เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้เป็นเทคการ์ดที่เอาไว้แก้ทางคู่ต่อสู้นะครับเวลาคู่ต่อสู้จะทำลายการ์ดเรานะครับแต่อาจจะเป็นการ์ดที่เอามาเสริมใน deck ที่เราจะมีความสามารถในการทำลายมากกว่านะครับยกตัวอย่างเช่น deck ทำลายที่เราอาจจะทำลายการ์ดต่างๆใน turn ใน turn ที่ห้านะครับตัวใหญ่ๆไปเลยหนึ่งตัวนะครับเช่นทำลายวีนอมตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็พอถึง turn ที่หกปุ๊บเราใช้ Elixir แล้วชุบการ์ดวีนอมตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสทำลายการ์ดอย่างเนาได้ใน turn ที่ห้านะครับแล้วก็ให้ Elixir เนี่ยชุบชีวิตขึ้นมาใน turn ที่หกมันเป็นไปได้ไหมที่จะไปเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับซึ่งต้องมองว่าก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวของ Elixir เนี่ยมันจะชุบการ์ดที่อยู่ใน turn ที่แล้วอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใน turn เดียวกับที่ลง Elixir เราไม่สามารถที่จะชุบการ์ดอะไรได้นะครับเนื่องจากว่าเขาระบุไว้ชัดเจนว่านะครับต้องเป็นการ์ดที่ถูกทำลายใน last turn หรือ turn ที่แล้วเท่านั้นนะครับ ใบต่อไปอีกใบหนึ่งครับใบสุดท้ายนะครับซึ่งจะมาในเอ่อ Snap Pack สัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้ก็คือการ์ดอย่างพิซอนครับพิซอนเป็นการ์ดสอง Energy พลังสามนะครับความสามารถง่ายๆครับเมื่อก็ตามที่มีพิซอนอยู่บนสนามนะครับใน location ใดก็ตาม location หนึ่งนะครับและ location นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามนะครับลงการ์ดที่มีค่าร่ายสามหรือค่าร่ายสี่ในพื้นที่เดียวกับพิซอนนะครับพิซอนจะทำการผลักการ์ดไปนั้นให้ไปอยู่ใน location อื่นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าความสามารถพิซอนเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกแมกนีโตเนาะที่เป็นการดึงพวกการ์ดสาม Energy พลังสี่เพราะว่าผมไปผมไปหาความรู้มานะครับว่าตัวพิซอนเนี่ยความสามารถมันจะเป็นพลังเกี่ยวกับแม่เหล็กคล้ายๆตัวของแมกนีโตนั่นเองนะครับสำหรับพิซอนเนี่ยผมมองว่าหลักๆก็อาจจะอยู่ใน deck ของการเอ่อ move หรือเปล่านะครับ deck move เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงพิซอน turn สองแล้ว turn สามลงการ์ดอย่างวอลเจอร์เนี่ยนะครับพิซอนก็จะการันตีผลักวอลเจอร์ไปเลนอื่นทันทีนะครับแต่ก็แต่ก็ต้องมองว่าการ์ดที่เป็นความสามารถในการ move เนี่ยไล่สามไล่สี่หลักๆมันก็มีแค่พี่เอ่อเอ่อพี่วอลเจอร์คนเดียวนะครับอาจจะมีคนนึงคือการ์ดอย่างเรดวิงด้วยนะครับก็เลยมองว่าเลซอนเนี่ยอาจจะมี deck อยู่ได้ไม่มากนะครับแต่ว่าผมคิดถึงเรดวิงนะถ้าเกิดว่าลงพี่ซอน turn สองแล้วก็ลงเรดวิง turn สามเนี่ยเรดวิงก็สามารถย้ายได้แล้วก็อาจจะทำให้ดึงการ์ดตัวใหญ่ๆมากๆลงมาได้นะครับอาจจะเป็น ของเสริมใหม่ๆสำหรับเรดวิงได้ด้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าพี่ซอนจะเป็นแบบไหนนะครับทีนี้ครับตรงนี้นะครับหลายคนถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยรูปแบบของ Spotlight Cast เนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของ Variant Spotlight ถูกต้องไหมครับยกตัวอย่างเช่นเป็นเนี้ยนะครับน้องเซิร์ชเนี่ยจะมี Variant แบบนี้เข้ามาถ้าเกิดว่าเป็นการหาการ์ดเวอร์ชันเก่าซึ่งเป็นการหาการ์ดแบบพวกกล่อง Spotlight ครับคราวนี้หลายคนก็ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าหาเป็นแบบนี้ครับกลายเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะหาการ์ดจากกล่อง Spotlight ซึ่งเคยจะเป็นของ Spotlight แบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าผู้พัฒนาก็ยังไม่แจ้งให้เราทราบครับแม้กระทั่งเว็บไซต์ต่างๆก็ยังไม่บอกเรานะครับว่าการ์ดจาก Spotlight แบบนี้นะครับจะหาได้จากไหนนะครับอย่างเช่นน้องเซิร์ฟเป็นที่หลายคนอยากได้มากๆนะครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะหาได้จากไหนนะครับผู้พัฒนายังไม่ได้จะรับแจ้งอะไรให้เราทราบนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของการขายแยกหรือขายเป็นแพ็คหรือเปล่านะครับทีนี้นะครับผมจะพามาดูการ์ดอีกสามใบครับซึ่งการ์ดอีกสามใบนี้ก็ล้วนแล้วเป็นนักเรียนใน Xavier School นะครับแล้วก็ตอนที่การ์ดมันหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดออกมาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้นะครับผู้พัฒนายังไม่ได้แจ้งให้เราทราบว่าการ์ดอีกสามใบเหล่านี้นะครับจะโผล่มาในอีเวนต์แบบไหนนะครับแต่ว่าเรามาดูกันก่อนนะครับเพราะสามใบนี้ล้วนแล้วเป็นการ์ดที่มีความสามารถเกี่ยวกับพวก New X-Men ทั้งนั้นนะครับใบแรกคือ Kid Omega ครับเป็นสอง Energy พลังสองครับความสามารถคือเป็นการกด Active นะครับ จะทำลายการ์ดใบถัดไปนะครับที่เราเล่นนะครับใน turn นี้นะครับแล้วคิดโอเมก้าก็จะได้รับพลังของการ์ดใบนั้นครับยกตัวอย่างนะครับคิดโอเมก้านะถ้าเราลงคิดโอเมก้าใน turn ที่แล้วนะครับแล้ว turn นี้เรากด active ปุ๊บแล้วลงการ์ดที่มีพลังสิบหน่วย นะครับคิดโอเมก้าจะทำลายการ์ดใบนั้นทันทีนะครับแล้วแล้วได้รับพลังสิบหน่วยจากการ์ดใบนั้นมาเพิ่มให้กับตัวเองนะครับซึ่งคิดโอเมก้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเข้าเกมมาจริงๆนะผมมองว่ามันเหมาะกับ deck ทำลายมากๆครับถ้าเกิดว่าเราเล่นคิดโอเมก้าแล้วกด active แล้วให้ทำลายเดดพูลพลังสูงๆเช่นพลังสักสิบหกหน่วยพลังสักสามสิบสองหน่วยนะครับพลังเหล่านั้นก็เพิ่มเติมให้กับคิดโอเมก้าทันทีนะครับพอๆกับการที่มีเดดพูลกลับขึ้นมือไปด้วยนะครับผมมองว่าคิดโอเมก้าเนี่ยเป็นใบหนึ่งที่เก่งมากนะถ้าเข้ามานะครับน่าจะยกระดับ deck ทำลายได้มากเลยเพราะว่าช่วงนี้ deck ทำลายไม่ค่อยมีของเสริมครับทำให้ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะซึมนะครับก็ต้องมาดูกันว่าตัวของคิดโอเมก้าจะเข้าเกมมาเมื่อไหร่นะครับใบต่อไปครับใบนี้สายย้ายไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็คือการ์ดอย่าง Mercury ครับการ์ดนี้ยังไม่เข้ามานะครับยังไม่รู้กำหนดการแน่ชัดนะครับเป็นการ์ดสอง Energy พลังสองนะครับความสามารถก็คือนะครับการ์ด Mercury นะสามารถย้ายตัวเองได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีความสามารถต่อเนื่องครับถ้าเกิดว่า Mercury อยู่ใน location ไหนครับการ์ดของคู่ต่อสู้ทั้งหมดใน location นั้นครับจะไม่สามารถย้ายได้ครับนี่แหละครับคือการ์ด anti สายย้ายใบหนึ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับซึ่งตอนนี้นะผู้พัฒนายังไม่ได้บอกเรานะครับว่าจะเข้าเกมมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเข้าเกมมาเมื่อไหร่นะครับนี่คือเทคการ์ดใบหนึ่งที่แก้ทางการย้ายได้อย่างมหาศาลครับการย้ายของอีกฝั่งนะครับใน location เดียวกับที่ Mercury อยู่นะครับจะไม่สามารถย้ายได้อีกเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถแบบไหนก็ตามนะครับเป็นการล็อกเอาไว้นะครับทำให้การ์ดทุกใบนะครับไม่สามารถย้ายได้ใน location นั้นนะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับเป็นความสามารถที่เกี่ยวกับการย้ายเหมือนกันอย่างเฮเลียนนะครับเฮเลียนเนี่ยเป็นการห้าในที่พลังแปดนะครับความสามารถเปิดตัวครับใน turn ต่อไปนะครับเราสามารถที่จะย้ายการ์ดครับมาอยู่ใน location เดียวกับเฮเลียนได้นะครับความสามารถของเฮเลียนเนี่ยคล้ายๆการ์ดอย่างคล็อกสอง Energy พลังสี่นะครับแต่ว่าตัวของเฮเลียนเนี่ยนะครับจะระบุเฉพาะฝั่งเราเท่านั้นนะครับคล็อกเนี่ยจะระบุทั้งสองฝั่งคือฝั่งตรงข้ามก็สามารถย้ายได้ถูกต้องไหมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเฮเลียนเนี่ยนะครับความสามารถจะระบุแค่ฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นการ์ดหนึ่งที่เหมาะกับ deck move พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าค่าร่ายจะสูงถึงห้าที่พลังแปดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่น turn ห้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้ว turn หกเนี่ยเราก็สามารถย้ายการ์ดมาอยู่ในเลนกับเฮเลียนได้ก่อนแล้ว turn หกเราก็จะเล่นพวกฮัมดาวเพิ่มเติมได้นะครับก็ทำให้รูปแบบการ move ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสำคัญก็คือตัวของเฮเลียนเนี่ยนะครับมันเป็นความสามารถที่จะเกิดกับฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับ stat ก็โอเคนะเป็นห้าที่พลังแปดแล้วพอเกิดกับฝั่งเราฝั่งเดียวเนี่ยอีกฝั่งต้องระวังครับว่าพอถึง turn หกปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะย้ายการ์ดไปไหนไปอยู่ในเลนกับเฮเลียนไหมนะครับแล้วถ้าเกิดเราเล่นพวกฮัมดงฮัมดาวอีกนะครับการวาง position ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลในช่วง turn ห้า turn หกนะครับทำให้อีกฝั่งเนี่ยเพลาหรือเดาลำบากนะครับว่าพอจบเกมแล้วเนี่ยเลนไหนหรือ location ไหนของฝั่งเราบ้างนะครับที่พลังมันจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตัวเฮเลียนเป็นการ์ดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะตัวอย่างคิดโอเมก้าเมอร์คิวรีแล้วก็เฮเลียนนะครับสามใบนี้ล้วนแต่เป็นการ์ดที่ยังไม่ระบุครับว่าจะเข้าเกมมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากสามใบนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับ New X-Men เกี่ยวข้องกับซีซั่นนี้มากๆนะครับก็เลยมองว่าผู้พัฒนาอาจจะใส่เข้ามาเป็นสัก pool สี่ดีไหมนะครับแม้ว่าความจริงผมจะมองว่าตัวของคิดโอเมก้านะครับมันดูน่าจะเป็นการ์ด pool ห้าจริงๆนะครับแต่คิดว่าผู้พัฒนาใจดีหน่อยได้ไหมนะครับถ้าใส่มาสักเป็นแพ็ค pool สี่ราคาสัก สองพันห้าร้อย โทเค็นเนี่ยผมว่าน่าจะเด็ดเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ New Location นะครับ มี สอง Location ใหม่นะครับ ภาพอาจจะเบลอเล็กน้อยขออภัย จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ Location แรกเนี่ยคือเกรโนชานะครับเขาบอกว่าหลังจาก turn ห้านะครับต่างฝ่ายนะครับจะเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับที่มีพลังสูงสุดในเลนนั้นนะครับแล้วใบอื่นๆที่ไม่ได้มีพลังสูงสุดในเลนนั้นของฝั่งตัวเองนะครับจะถูกทำลายทั้งหมดครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพอจบ turn ห้านะผมมีการ์ดอยู่ location ทั้งหมดสี่ใบนะครับใบที่พลังมากสุดพลังสักสิบหน่วยแล้วกันนะครับแล้วอีกสามใบที่เหลือพลังสักหนึ่ง สอง สามนะครับพลังของการ์ดไอ้การ์ดที่มีพลังหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะถูกทำลายทันทีนะครับเหลือแค่การ์ดที่มีพลังสิบหน่วยอยู่บนสนามเท่านั้นนะครับส่วนใบนี้คือ Pit of Elites นะครับก็คือความสามารถก็คือการ์ดที่มีพลังต่อสู้มากกว่าสิบหน่วยขึ้นไปนะครับไม่สามารถลงในพื้นที่นี้ได้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นความสามารถเนี้ยน่าสนใจนะครับจะเป็น location น่าสนใจนะครับก็คือการ์ดที่มีพลังมากกว่าสิบหน่วยนะครับเป็นพลังที่แบบเห็นชัดเจนว่ามากกว่าสิบหน่วยเนี่ยไม่สามารถลงในพื้นที่นี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดที่ตอนแรกยังไม่ถึงสิบหน่วยแต่ลงไปแล้ว buff ให้พลังเกินสิบหน่วยได้นะครับก็คิดว่าจะลงได้เช่นการ์ดอย่างพวก แคสซาโนวานะครับสมมติเจอกับพวก deck อลิเชมตอนแรกพลังสูงไงแต่พอลงไป location นี้ปุ๊บพลังก็เด้งขึ้นไปเป็นสิบกว่าหน่วยนะครับแบบนี้ลงได้นะครับแล้วผมก็สงสัยอยู่ว่าถ้าเป็น location ใน Pit of Elites เนี่ยนะครับการ์ดที่มีความสามารถในการต่อเนื่องอ่ะแล้วพลังมันเกินสิบหน่วยแล้วมันลงได้ไหมเช่นถ้าเกิดว่าเกมนั้นเราทิ้งการ์ดได้สักห้าใบแล้วนะครับมอเบียพลังเป็นสิบหน่วยแล้วนะครับโมเบียที่มีพลังสิบหน่วยแบบนั้นน่ะจะสามารถลงใน location ของ Pit of Elites ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเกมนั้นเนี่ยเรามีการลดพลังของการ์ดต่างๆมากกว่า สามสี่ ใบขึ้นไปนะครับและ Ajax บนมือเนี่ยพลังมันเกินสิบหน่วยแล้วเนี่ยนะครับ Ajax นะครับสามารถลงไปใน location นี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าความสามารถต่อเนื่องแบบนี้นะครับมันลงไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันในอนาคตนะครับว่า Pit of Elites เนี่ยนะครับจะเป็น location ที่ ตอบโจทย์ยังไงนะครับแต่ที่มองว่าสอง location นี้ก็เป็น location แบบใหม่นะครับ location แรกก็คือตัวของเกโนชาเนี่ยทำลายการ์ดทุกใบในพื้นที่ของเรายกเว้นใบที่มีพลังสูงสุดนะครับก็ต้องก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับ deck ทำลายได้ด้วยนะครับส่วน Pit of Elites เนี่ยนะครับถ้าเข้ามาจริงๆก็ต้องมาดูกันว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเกมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องของ Season Pass นะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับนี่คือของรางวัลใน Season Pass เดือนหน้านะครับน้องจุกลูหรือเอสเมคัคคู่เราก็จะได้เป็น variant สวยๆแบบนี้เลยครับแล้วก็มีการ์ดอย่าง Rock Slide กับ Wolfsbane ครับ Wolfsbane นี่สวยมากนะหลายคนน่าจะชอบนะครับ Rock Slide ก็ดูเท่ดีนะครับแต่ Rock Slide เนี่ยนะครับถ้าจะให้เท่กว่านี้นะรบกวน buff พลังกลับมาเป็นสาม Energy พลังสามเหมือนเดิมได้ไหมนะครับตอนนี้เป็นสี่ Energy พลังห้าแล้วมันกากมากๆนะครับถ้าเกิดเรา buff พลังกลับมาได้ผมว่ามีคนเล่นเยอะแน่นอนครับและนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับซีซั่น New X-Men ของเกม Marvel Snap นะครับอย่างที่บอกไปนะผู้พัฒนานะครับในคลิปเนี่ยนะครับมีการแจ้งการ์ดใหม่แค่ห้าใบนะครับ Esme Kaku นะครับ Surge Prodigy นะครับ Elixir แล้วก็ Pison นะครับแค่ห้าใบเท่านั้นนะครับการ์ดอย่าง Kid Omega อย่าง Mercury อย่าง Hellion เนี่ยยังไม่ประกาศนะครับแต่มีโอกาสที่จะอยู่ในซีซั่นนี้นะเพราะว่าทั้งสามใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการ์ด New X-Men ทั้งสิ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดได้ผมเรียงลำดับความชอบนะครับการ์ดห้าใบที่จะเข้ามาแน่ๆในซีซั่นนี้นะครับผมมองว่าการ์ดที่ผมชอบมากที่สุดนะ คงหนีไม่พ้นการ์ดอย่าง Surge ครับ เพราะว่า Surge เนี่ยนะครับเล่นง่ายนะครับ แล้วจะทำให้ value ของ deck เราเนี่ยสูงขึ้นมากๆนะครับ ลองมาผมว่าการ์ดอย่าง Elixir น่าสนใจนะครับ ผมคิดว่า Elixir น่าจะพอไปเล่นใน deck ทำลายได้นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่น deck ทำลายนะครับกำลังหาของใหม่ๆมาเล่นกับ deck ทำลายอยู่พอดีนะครับ มีโอกาสที่การ์ดอย่าง Elixir จะเข้ามาเล่นได้นะครับ ส่วนการ์ดอื่นก็น่าสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการ์ดอย่าง Prodigy สามารถน่าจะเข้าไปได้ในหลาย deck นะครับ ถ้าเกิดค่าร่ายต่ำกว่านี้นะครับ การ์ดอย่างพี่ซอนนะครับน่าจะเหมาะกับการเล่นกับ Red Wing นะ แล้วก็การ์ดอย่างน้องเอสเมคักคู่ครับ น่าจะพอที่จะไปเล่นใน deck ที่มีการ์ดพลังสูงๆได้ในหลาย deck นั่นเองนะครับ แน่นอนครับหากมีคลิปอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับทางช่องผมจะรีบทำคลิปใหม่ทันทีนะครับหากทุกท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์ผมหน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าทั้ง ห้า ใบที่จะออกมาอย่างแน่นอนในซีซั่นนี้นะครับซีซั่นเดือนเดือนพฤษภาคมนะครับคุณชอบใบไหนมากที่สุดใน ห้า ใบนี้นะครับใครยังไม่เคย Subscribe รบกวน Subscribe ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย